ถือว่าไม่เป็นเรื่องจริง
อ่า
ที่บอกว่าหน้าเหมือนจะรักกันได้ไม่จริง ปฏิเสธ
ปวดหัวอีกแล้ววันนี้
เพราะวันนี้พี่อยู่ที่ Luxury Hall เอ้ย Lux Hall ครับ
รักหอ
พูดผิดเลยเริ่มก็ผิดเลย อยู่ที่ Lux Hall มา Luxu มากๆพี่ มารอนิดหน่อย ครับผม ก็วันนี้มาอยู่ที่ Lux Hall ครับ สยามพารากอนครับผม เป็นโซนใหม่ของทางพารากอนครับ เป็นรวม Luxury ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลกครับ
เป็นโซนที่เหมาะกับเราเลยค่ะพี่
ชอบมากพี่ love
เป็นไงคะพอมันได้แบบเห็นแบบแต่ละแบรนด์มารวมกันอยู่ที่นี่
ก็จริงๆก็เดินแบบพารากอนเนี่ยก็คือจริงๆเป็นห้างที่พี่เดินบ่อยอยู่แล้วครับผมแล้วพอยิ่งเพิ่มโซนตรงนี้เข้าไปอะไรเงี้ยพี่ว่าจริงๆแล้วเหมาะกับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยนะที่มาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนเป็นศูนย์รวมจริงๆแล้วก็ครบทุกแบรนด์จริงๆนะครับผมที่อยู่ในนี้ครับ
มันมีความพิเศษยังไงบ้างครับพี่
ก็จะมีโซนใหม่มีแบรนด์ใหม่ๆที่มาเปิดอยู่ใน Lux Hall ด้วยนะครับผมแล้วก็โซนต่างๆที่เราคุ้นๆกันเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยช็อปต่างๆก็ใหญ่ขึ้นไปอีก
ก็เตรียมเจอพีพีที่นี่บ่อยขึ้น
อะไรนะครับ เจอพี่ได้ที่ Balenciaga
อ่า
เป็นแบรนด์โปรดเลยใช่ไหมครับสำหรับตัว
ไม่พลาดจริง
อะไรนะครับ
พีพี
ก็ถือว่าเป็นแบรนด์โปรดนะครับผมก็หลายๆดีไซน์ของทาง Balenciaga อะไรเงี้ยก็เป็นดีไซน์ที่มัน unique มากๆแล้วก็จริงๆเราก็ชอบอยู่แล้วด้วยในความแบบว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของทาง Balenciaga ครับ มีสาระเราเงียบกันเลยอ่ะ
ฝากน้องฝากเราสำหรับใครที่สนใจมาเดิน
ครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ Lux Hall นะครับผมเป็นโซนใหม่ของทางสยามพารากอนนะครับใครที่สนใจก็มาเดินกันได้นะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ครบทุกไลฟ์สไตล์จริงๆครับ
ๆโอเค สัมภาษณ์ไปเมื่อวานปุ๊บพี่ก้องมาเลย
ครับ
สัมภาษณ์ไปเมื่อวานปุ๊บพี่ก้องไฮมาเลย
พี่ก้องมาเลย
เออ
ทำให้ก้องทำไมอ่ะ
บอก บอกว่าไม่คนโกเอาระบาดแข็ง
ปากแข็งเหรอ
อ่า
ไม่จริง
อ่าอ่า
เป็นข่าวลือ
อ่า
พี่ไม่ได้มีข่าวเกาเหลากับใคร
แต่โควต้าโทรนี่ไม่จริงไหมพี่
วันละครั้ง
อ่าแล้วไหนบอกเราไม่ได้ติดตามเมื่อวาน
อะไรนะครับ
บอกว่าจะไม่ได้ติดตามเลย
โทรคุยบ้างอะไรแบบกลัวเขาแบบโดนหมากัดตายอยู่ที่นู่น
อ่า
ปกติคุยอะไรเรื่องอะไรบ้างที่โทร
พี่
เออ
ไปละครั้ง
อะไรนะครับ
โทรคุยเรื่องอะไรกันบ้าง
วันละครั้ง
ก็ไม่ได้โทรไปอะไรหรอกครับผมก็โทรถามว่าแบบเป็นไงบ้างที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบ
อ่า
plan ที่กลับมาจะทำงานอะไรเงี้ยคุยเรื่องงานด้วยนิดนึงครับ
มันมีโม
เวลาส่วนตัวเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งเยอะไงพี่
มันมี moment ไหนที่เขาโทรมาบอกว่าเฮ้ยพี่อยากให้มาหินจังเลยอะไรอย่างเงี้ยที่นี่สวยมากนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมีเขา
ก็
ขายไหม
มีส่งรูปมาอวดอะไรอย่างงี้
เออ
ส่งรูปมากกว่า <laughs> ก็อาจจะมีเป็นแบบโทรไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปิดให้ดูว่าแบบตอนนี้อยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ไม่ได้เกาเหลากับใครนะ
อ่า
แต่ว่าหลายคนมองว่าเราเป็นคนกุมความลับโอบกับมะปรางโอบกับปราง
ครับ โอบกับ
เรารู้ว่าเขาจริงๆสถานะคืออะไร ตรงนี้พี่พีจำยังไงบ้าง
เรื่องตัวเองหนูยังไม่รอดเลยพี่ เรื่องคนอื่นหนูจะไปรู้ได้ไง
แต่เราแซวเขาขนาดนั้นแล้วอะ
มันเป็นเรื่องของคนสองคน หนูไม่พิรุธหรอ
ไม่มีไม่มีเฉยๆมากตอบปกติมาก
หนูไม่รู้
แต่เราเชียร์ออกนอกหน้าเลยนะ
เลย
อะไรครับ
พี่พี
พี่หนูเขารักใครหนูก็รักคนนั้นแหละ
แต่ว่าเขารักกันจริงใช่ไหม
หนูไม่รู้
เออ
แต่หนูรักน้ำรักป่า รักสัตว์
เออ และตอนนั้นที่แซวไปแล้วพอเราแซวปุ๊บเขากระโดดกระเด้งไปทีละคนเลยเหมือนแบบว่า
เขาอาจจะแบบเจอแมลงสาบหรือเปล่าก็เลยเด้งหรืออาจจะแบบโทรศัพท์โต
อ่า
แปลกๆแปลก
แปลก
ๆอะไรครับ
เขาบอกว่าพอพีพีพูดอะไรไปต้องหันครึ่ง
หนูไม่ได้พูดเลยเลยพี่อย่ามากล่าวหาอย่างนี้นะ
จริงๆเขาพูดเราเชื่อถือได้ไหม
100%
ไม่งั้นพี่ถามแบบว่าสมมติแล้วกันถ้าเขาคบกันเรารู้สึกยังไงว่ามันเรื่องจริงไหมสมมติ
ก็สมมุติหรอแกล้งๆถ้าเขารักกันก็ดีครับก็แบบ
ใช่
ใครรักกันพี่ก็ดีใจด้วย
อ่ะแล้วถ้าโอบรักกับปางเราดีใจไหมคะ
ดีใจ
เออ
100%
อ่ะอย่างนี้ถ้า <laughs> อย่างนี้ถ้าโอบเขามีความรักใหม่เราอยากอวยพรอะไรโอบบ้าง
ก็ขอให้เป็นความรักที่ดีครับผม
เออ
แบบเห็นพี่ชายมีความสุขพี่ก็มีความสุข
ตอนนี้เขามีความสุขอยู่
ตอนนี้เขามีความสุขไหม
อะไรนะ ก็ใจแบบความสุขนิดหน่อย ไม่รู้ไงไม่ได้ค่อยได้คุย
อ่า
คือถ้าหนูคุยหนูบอกพี่หมดเลย
อ่า
100%
นี่ขนาดไม่คุย แล้วจริงๆเรารู้จักกับปางไหม
อะไรนะครับ
ปาง
เคยเจอบ้างครับผมตามงานอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาน่ารักพี่เขาก็น่ารักดีครับ
เป็นยังไงบ้าง เหมาะกับพี่เรามะ
อะไรนะ
เหมาะกับพี่เรามะ ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธดีแล้ว
ดึงออกไปเร็วพี่หวัดเจี๊ยบ
อ๋อ
เคยเจอครับพี่เขาเป็นคนน่ารักครับผมแล้วก็เป็นคนนิสัยดีครับ
อ่า
เชียร์ไหมเขารักใครหนูก็รักคนนั้นพี
เราเห็นไงพี่ชายเรารู้สึกกลับมาสดใสสดชื่นไม่แบบว่า
่
move on ได้แล้ว
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนพี่ชายมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อยากเห็นทุกๆคนรอบตัวพี่มีความสุขอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมเห็นไหมหนูเลี่ยงไปเรื่อย
พี่ว่ามงสามต้องมาแล้วล่ะพีพี
วงสองต้องมาหนูเลี่ยงไปเรื่อย
มงสามต้องให้พีพีแล้วล่ะ
หนูไม่รู้จริงๆพี่
ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธพีพีพี่มั่นใจ
ไม่หลุดแน่นอน 100%
โอเค
พี่เราเห็นพี่โอบอกว่าอยากให้เขาแบบมีไมค์บ้างอยากให้เขาได้พูดบ้างความลับของเราอะไรอย่างเงี้ย
พูดได้ก็พูดไปเลย พี่ไม่มีหรอกความลับพี่เป็นคนจริงใจ
หรือว่าถ้าพี่เขายังไม่สะดวกเราสะดวกเขาไหม
ความลับเขาเหรอครับ
เออ
ไม่เอา
เสียงด้วย
ไม่เอา
ไม่แลกเหรอไม่แลก
ไม่แลกแล้ว
ไม่แรก
โอ๊ยร้อน
คลาสสิก ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธ ไม่มีพิรุธ พิรุธไม่มี
ไม่มีพิรุธเลย
ไม่เป็นไรพิรุธไม่มีไม่มี การแสดงได้นาฏราชปีนี้ได้เลย
ได้เลยไหม
ได้นาฏราชได้
ได้โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอโทษในส่วนของทาง
ช่องวันด้วยจ้ะ
ช่องวันนิวส์นะครับผม
โอเคครับ
เฮ้ยพี่พลิกมาไม่ได้อ่ะ
อ่ะไปต่อนะ
นี่ไงนี่ไง
ได้ไหมได้ไหมพี่
ขออนุญาตต่อเวิร์กพอยต์นะ
ได้ครับเอาเลย
ว้ายหล่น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 
อ่ะ insert ค่ะ
เดี๋ยวหนูช่วย
เออเนี่ยที่เราจะถาม
insert ค่ะ
อ่ะพี่จ๋า
ครับ
ใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวต่ออีกนิดนึง อ่ะพี่จ๋า25นี้เขารับปริญญาแล้วยังไงคะ
25นี้รับปริญญาแล้วดีใจด้วยครับผมและข่าวว่าได้เกียรตินิยมด้วยแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปแสดงความยินดีด้วย
เตรียมอะไรไว้ให้เขาบ้างคะเตรียมอะไรไว้ให้เขา
อะไรนะครับ ก็จะเป็นบอลลู
อ่า
นยักษ์แปลอักษร
เล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นแปลอักษรแล้วก็เป็นฝูงโดรนประมาณ1,000
อ่า
กว่าลำ
ที่เรามา
จากโดรน พี่จะลอยตัวมาจากโดรนครับ
เขาเป็นไงบ้าง
เขา <laughs> ก็ได้คุยกับเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เตรียมแผนอะไรก็สามารถไปดูแบบตารางอะไรต่างๆอย่างเงี้ยผ่านทางBillkin
อ่า อ่า
Entertainment ได้เลยครับก็สำหรับใครที่อยากจะไปแสดงความยินดีกับเขาก็ไปได้เลยครับ
อ่า
เขาต้องการกำลังใจ
อ่าพี่ให้พี่เป็นกำลังใจให้เขาไหม
อะไรนะครับ
เป็นกำลังใจให้เขาไหม
หนูก็พยายามเป็นกำลังใจให้เขาแต่ว่าไม่รู้ถึงเขาหรือเปล่า
ไม่ถึงคิดว่าไม่ถึงอ่ะพี่
แต่มีแต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวนี้ช่อดอกไม้ธรรมดาไปเขาหวังช่อเงินนะ
ช่อเงินเลยเหรอ
ช่อเงิน
1 ล้านบาท
ไม่เจอหนึ่ง พีมองผู้จัดการด้วยมองหน้า
ให้เสร็จโอนคืนด้วย
ให้ยืมเป็น prop เหรอ
ไม่แล้วหนูเชื่อถือได้ใช่ไหมคำพูดนี้
100%
เราให้แน่ใช่ไหมล้านหนึ่ง
แล้ว
ให้ได้คือโอนคืนด้วย
ให้ยืมเป็น prop เหรอให้ยืมเป็น prop
ฮะ
ให้ยืมเป็น prop
ก็ให้ไปเลยอยากจะโอนคืนเท่าไหร่ก็โอน
อาจจะลงทุนมามากกว่า
คือจะให้เงินใช่ไหม
แล้วแต่ อะไรครับ
คือจะให้เงินใช่ไหม
ไม่ให้เงินเหรออาจจะ
เอา
พี่อะล้านนึงเลยเหรอ
ไม่รู้
เป็นดอกไม้มันพับกันเป็นแกะยากเดี๋ยวให้เป็นปึกเลย
แต่ว่ามีของเตรียมไว้ให้เราใช่ไหม
มีแล้วครับผม
ไปเนาะ25นี้
อะไรครับ
ไปนะเจอพีเนาะ
คิดว่าไปครับ ไปอะไรครับ
ก็เคลียร์คิวไว้แล้วเหรอเนาะ
โอเค
ไม่รู้งานยุ่งมาก25
<laughs> เอายุ่งอีกแล้วยุ่งอีกแล้ว
งานไม่ยุ่งเหรอ
พี่
ล็อกไว้ล็อกไว้อยู่แล้วพี่บอกล็อกไว้แล้ว
ล็อกไว้อยู่แล้ว ล็อกไว้หลายเดือนแล้วเนี่ย
อ่า อ่ะโอเคขอบคุณครับ
อ๋ออะไรเนี่ย
พี่ก้องพี่ออฟลูก